สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูอร่อยๆใหม่ๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำผัดเผ็ดปลาดุกสดค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบแล้วก็รายละเอียดนะคะ ที่เราจะทำผัดเผ็ดปลาดุกของเราว่ามีอะไรบ้างพี่กาญจน์ได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่กาญจน์มีสูตรนะคะ อยู่ใต้คลิปแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆไปลองทำดูได้เลยค่ะ เมนูแซ่บๆพี่กาญจน์จัดมาให้แล้วค่ะ ก็มีปลาดุกนะคะ เอาแต่เนื้อๆเลยค่ะ 500 กรัมค่ะ กระชายนะคะ สักครึ่งถ้วยเล็กค่ะ พริกขี้หนูนะคะ วันนี้ใช้เป็นแดงจินดาค่ะ ประมาณสัก 30-40 เม็ดนะคะ กระเทียมนะคะ จีนค่ะ เป็นกระเทียมจีนนะคะ 1 หัวใหญ่ๆนะคะ พริกอ่อนค่ะ ก็ประมาณสัก 2-3 เม็ดเนาะ ต่อมาค่ะ ก็เป็นพริกลูกพริกไทยค่ะ ประมาณสัก 2-3 ช่อนะคะ แล้วก็เป็นใบมะกรูดฉีกประมาณสัก 10 ใบค่ะ เราก็แถมใบมะเขือพวงนะคะ สัก 10-20 เม็ดก็ได้ค่ะ ใส่ไปนิดหน่อยพอกรุบกริบ ก็เป็นซีอิ๊วขาวนะคะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็นะคะ เป็นซอสหอยนางรมค่ะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อมาค่ะ เราก็ตัดด้วยน้ำตาลทรายนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบของเราก็ครบแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เดี๋ยวพี่กาญจน์ก็จะตำพริกแดงจินดา พริกขี้หนูแดงจินดานะคะ กับกระเทียมก่อน พอดียังไม่ได้ตำ เดี๋ยวเราจะตำพริกกับกระเทียมนะคะ ให้แหลกแต่ว่าไม่เอาละเอียดมากนะคะ เราก็ใส่กระเทียมลงไปก่อน แล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนูนะคะ แดงจินดาค่ะ เราจะตำแค่พอแหลกพอนะคะ แต่ว่าไม่เอาละเอียดค่ะ เพราะว่าเขาเผ็ด ผัดเผ็ดจริงๆนะเนี่ย เสร็จสรรพนะคะ เดี๋ยวเราเอากระทะตั้งไฟนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปสัก 2-3 ช้อนนะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็เอากระเทียมกับพริกที่เราตำไว้เมื่อครู่นะคะ ลงผัดได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่กาญจน์จะเติมน้ำนะ โดยที่เอาน้ำเนี่ยใส่ไปในครกที่เราตำพริกไว้เมื่อครู่เนี่ยค่ะ แล้วก็จัดการเทลงไปเลย อันนี้ผัดพริกให้สุกก่อนนะคะ แล้วก็เทลงไปเลยค่ะ จัดการใส่ปลาดุกนะคะ เราวางไปทีละชิ้นค่ะ ไม่ซ้อนกันนะคะ จัดเรียงเลยค่ะ แล้วก็เวลาเราทำเนี่ยเราจะไม่กลับปลาดุกกลับไปกลับมานะคะเสร็จแล้วเราก็โรยด้วย กระชาย แล้วก็เอาฝาหม้อปิดไว้ก่อน ให้เขาระอุค่ะ พอเดือดได้ที่เราก็เปิดดูนะคะ แล้วก็เอาตะหลิวเนี่ยค่อยๆกลับทีละน้อยค่ะ ทีละชิ้นนะคะ พลิกเขาให้สุกทั่วกันค่ะ นะคะ จะทำแบบนี้ปลาจะได้ไม่เละนะคะ แล้วเราก็ใส่ พริกลูกผักชีลงไปค่ะ ไม่ใช่ลูกพริกไทย โอ้พี่การพูดผิดพูดถูก แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ตามด้วยค่ะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ ตามด้วยนะคะมะเขือพวงนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็คลุกเคล้านะคะ ให้เครื่องปรุงเขาเข้ากัน แต่การคลุกเคล้านี่ก็จะเป็นลักษณะตะล่อมตะล่อมนะคะ ตะล่อมตะล่อม เพื่อที่ว่าเราจะถนอมชิ้นปลาเอาไว้ไม่ให้เละนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะการตะล่อมตะล่อมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ค่อยๆพลิกนะคะ น้ำเขาก็จะงวดไปด้วยนะคะ พอ ปลาสุกเนี่ย เครื่องปรุงก็จะสุกพอดี แล้วก็น้ำก็จะพอดีเป๊ะเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็โรยด้วยนะคะ ใบมะกรูดฉีก แล้วก็พริกอ่อนที่เราซอยไว้นะคะ เราก็ตะล่อมตะล่อมให้เข้ากันค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะ ผัดเผ็ดปลาดุกสดของเรา ใกล้สุกแล้ว น้ำก็จะแห้งพอดีนะ แบบคลุกคลิกนะคะเพื่อนๆ โอ้ น่าทานไหมคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เมนูง่ายๆ แต่รับรองแซ่บนัวมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตักข้าวรอเลย สดๆใหม่ๆนะคะเพื่อนๆ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดเผ็ดปลาดุกสดของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ ไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ